ถ้าถ้าเรามองมองในภาพรวมเรารู้แล้วว่าเราใช้หัวใจสู้ใช้ความตั้งใจสู้แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนเบื่อหน่ายนักการเมืองมากที่สุดก็คือเรื่องการโกงการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ประกาศนโยบายชัดเจนเราเป็นพรรคการเมืองที่เป็นต้นแบบของผู้นำปราบโกงนี่คือ
ครับ ครับ
motto เลยนะเราประกาศแล้วว่าเราคือต้นแบบผู้นำปราบโกงถ้าพี่สังเกตดูพรรคการเมืองต่างๆในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะโฆษณาว่ามาปราบโกงผมถามว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรกันบ้าง
เออ
ผมถามแค่นี้ที่ผ่านมาคุณเป็นสสหรือเป็นทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลพวกคุณทำอะไรเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นมือปราบโกงจริงๆบ้าง
เออ
คุณเอาใครติดคุกได้บ้างผมสามารถเอานายกรัฐมนตรีติดคุก
เออ
เอารัฐมนตรีสองคนติดเอานายทุนพรรคการเมืองติดคุกแม้ช่วงที่ผ่านมาไม่มีตำแหน่งในสภาก็ร่วมมือกับภาคประชาชนเคยให้สัมภาษณ์พี่บ่อยๆนักโทษที่เคยหนีไปอยู่ต่างประเทศสิบกว่าปีใครจะไปคิดว่าเขาจะติดคุกใช้อำนาจไม่ชอบเราก็สามารถเอามาติดคุกได้
ครับ เออ
ผมถึงกล้าประกาศว่าเราคือต้นแบบผู้นำปราบโกงแล้วก็ผมผมคิดว่าปัญหาประเทศเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันผมฟังตัวเลขจากองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประมาณห้าแสนล้านบาทห้าแสนล้านบาทนี่อาจจะยังไม่รวมทุนเทาซึ่งมันมันมหาศาลทั้งจะเป็นการซื้อขายตำแหน่งจ่ายสินบนเงินใต้โต๊ะการประมูลงานคือเยอะแยะไปหมดเนี่ยที่มันสร้างปัญหากับชาติบ้านเมืองแล้วผมคิดว่ามันคือ ดี เอ็น เอ ของผมแล้วผมกล้าท้าทุกพรรคการเมืองที่คุณคิดว่าคุณจะมาปราบโกงเหรอผมเห็นหลายๆพรรคการเมืองประกาศว่าจะปราบโกงแต่ไม่เห็นทำอะไรสักอย่างแต่จะมาพูดในช่วงหาเสียงเลือกตั้งแต่เราทำตลอดอะพี่ผมถึงบอกว่าถ้าพี่น้องต้องการให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นผมเชื่อว่าไทยภักดีจะเป็นพรรคการเมืองที่ทำให้สังคมใสสะอาดขึ้นถ้าเลือกเราเยอะอำนาจต่อรองเรามากเราก็จะจัดการความสะอาดได้มากขึ้นไม่ใช่ว่าเราพูดล่องลอยนะเราเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่ประกาศนโยบายประหารชีวิตนะผมกล้ายืนยันนะเอา
ครับ
digital footprint เอาข้อมูลในมือ search ได้เลยนะไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่ประกาศนโยบายประหารชีวิตแล้วเราเรามีรายละเอียดว่าการประหารชีวิตหมายความว่าถ้าสร้างความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองไม่น้อยกว่าร้อยล้านบาทขึ้นไปต้องประหารชีวิตถ้าต่ำกว่านั้นก็เป็นโทษตามมูลเหตุมูลฐานที่ว่ากันไปอยู่ๆประหารชีวิตอย่างเดียวมันไม่พอเพราะพี่จำได้ไหมคดีจำนำข้าวติดคุกสี่สิบแปดปีติดจริงกี่ปี
ออกมาแล้ว
เออออกมาแล้วหกปีเจ็ดปีอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ดังนั้นเราต้องถือว่าโทษการโกงการทุจริตมันต้องเป็นโทษที่สร้างความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองต้องไม่มีสิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษถ้าสี่สิบแปดปีคือสี่สิบแปด สี่สิบแปดปี
เออโดนกันเต็มเต็ม
ถ้าสามสิบปีคือสามสิบปีต้องไม่มีการขอพระราชทานอภัยโทษแล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดประหารชีวิตต้องประหารชีวิตภายในสิบห้าวันคือต้องเอาให้ชัดเจนนะวันนี้เนี่ยการปราบทุจริตในระบบโครงสร้างประเทศเราเนี่ยให้แต่
สามสิบปีอ่า
รัฐเป็นผู้จัดการทุจริตอย่างสมัยผมตรวจสอบผมเป็นสสผมก็ต้องร้องผ่านปปชถ้าได้ปปชยุคนั้น active มันก็ก็ใช้เวลา ห้าหก ปีนะพี่แต่ตอนนี้นะเรื่องบางเรื่องใช้เวลาเป็นสิบปีแล้วผมเห็นมีแต่เรื่องอบตอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ อ่า
นายกอบตอย่างเงี้ยจะปลัดอำเภออย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมนักการเมืองใหญ่ๆมันช้าเราได้คุยกับฝ่ายกฎหมายให้ร่างกฎหมายเพื่อเพิ่มอำนาจประชาชนพี่อย่าลืมว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนเขาบอกประชาชนมีอำนาจงั้นเราควรจะเพิ่มอำนาจให้ประชาชนสามารถฟ้องตรงต่อศาลได้โดยตรงโดยที่ถ้าประชาชนมีข้อมูลมีเอกสารมีหลักฐานทุกอย่างพร้อมแล้วสามารถรวมตัวกันฟ้องตรงต่อศาลได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านปปช แต่หมายความว่าคุณต้องมีประชาชนอย่างน้อยห้าร้อยคน
ครับ
ขึ้นไปร่วมลงชื่อ
ครับ
แล้วก็ผมจะย้ำว่าถ้าประชาชนฟ้องชนะนะมีสิทธิ์ได้เงินรางวัลนะ
เออถูกต้อง
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนและสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมากพี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว
ครับ
เงินสีเทาเงินทุจริตจะเก็บเป็นเงินสดทำไมไม่เก็บผ่านบัญชีเพราะมันตรวจสอบได้
เออใช่อีก
โอนหาพี่อ้าว ตรวจสอบได้โอนไปหาตรวจสอบได้
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
พวกนี้จะเก็บเป็นเงินสดถูกไหมพี่
เออใช่
เราต้องประกาศยกเลิกแบงค์พันและแบงค์ห้าร้อยครับพี่ประกาศเลยเออ
เออเปลี่ยนสีแล้วแม่งเลยเออ
เออแล้วคุณต้องเอาพวกนี้มาเข้าบัญชีเพื่อเข้าสู่ระบบแล้วคุณต้องแจ้งที่มาที่ไปยิ่งเลือกตั้งเนี่ยผมท้าเลยพี่แต่ละพรรคการเมืองเก็บเงินสดไปแค่นั้นถ้าเราประกาศว่า
เออ เออ
สามเดือนนี้แบงค์พันรุ่นนี้จะหมดสภาพแล้วนะ
เออเอามาแลกเออ
ต้องเอามาแลกนะ
เออ
แบงค์ห้าร้อยหมดสภาพนะ
เออ
อ่าแล้วตอนที่คุณเอามาเคลียร์นะคุณต้องแจ้งที่มาที่ไปนะ
เออ เออ
เอาสิให้มันรู้ไปว่ามึงจะโกงกันได้
เออ
อ่านี่คือสิ่งที่ผมนึกกล้าเลยว่าถ้าเราตั้งใจจริงในการจัดการเรื่องพวกนี้มันจัดการได้ที่ผมกล้าพูดแบบนี้เนื่องจากว่าพี่ดูประเทศจีนเมื่อก่อนจนกับเราเยอะ
โอ้โหใช่
เพราะสีจิ้นผิงปราบโกง
ครับครับ
สิงคโปร์เห็นไหมเขาสร้างประเทศมาเขาเจริญเลยเพราะเขาปราบโกง
อืม
วันนี้เวียดนามกำลังแซงไทย เพราะเวียดนามปราบโกง
ปราบได้ผลเลยเออฮะ
ปราบได้ผล งั้นถ้าเราปราบโกงจริงจังเพราะประเทศเจริญประชาชนอยู่ดีกินดีแน่นอนอืม
อืมเห็นด้วย